นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอเชิญทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
บันทึกเสียง
ข้าพเจ้าขอเชิญทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ มีสิทธิ์และมีส่วน ร่วมกับข้าพเจ้าซึ่งข้าพเจ้าเป็นทายาทและเป็นบุตรหลาน ขอนำภาชนะน้ำในสองแก้ว น้ำในสองแก้วนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ข้าพเจ้า ตักมา เพื่อเชิญบรรพบุรุษของข้าพเจ้าและทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ มีสิทธิ์และมีส่วน น้ำในแก้วนี้ ที่ข้าพเจ้าเตรียมรอง ใส่ภาชนะไว้ ให้แก่ท่านบรรพบุรุษ อย่างเรียบร้อย ข้าพเจ้าขอเชิญบรรพบุรุษมาณที่แท่นบูชา เพื่อมารับ น้ำ ที่ข้าพเจ้าได้เตรียม ไว้รองรับสำหรับบรรพบุรุษแล้ว ในหนี้กรรมทั้งหลายและวิบากกรรมทั้งหลาย ในหนี้กรรมทั้งหลายและวิบากกรรมทั้งหลาย ที่ยังติดตามข้าพเจ้ามา ทรัพย์สินสมบัติ สรรพสัตว์โลกทั้งหลาย และที่ข้าพเจ้าเคยติดหนี้ติดกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินและในปัจจัยสี่ทั้งหมด ข้าพเจ้าขอชดเชยขอชดใช้ ข้าพเจ้าขอชดเชยและขอชดใช้ ในทุกกรณีกรรม ในสิ่งที่ข้าพเจ้าเคยได้หลงเอาตั้งเอาและปรารถนาเอา ไม่ว่าจะยุคหนึ่งและในสมัยใดก็ตาม มีสิทธิ์และมีส่วน อย่างทั่วถึง มีสิทธิ์และมีส่วน อย่างทั่วถึง ด้วยบุญวาสนาบารมีและอภิวาทมหาบารมี ที่ข้าพเจ้าเคยมีมาแล้วและเคยปฏิบัติมาแล้ว ในบุญและกุศลนี้ แผ่ไปให้ไกลแผ่ไปให้กว้างและไพศาล แผ่ออกไปให้กว้างไกล ไพศาล มีสิทธิ์และมีส่วนไม่ติดหนี้ไม่ติดกรรมอโหสิอโห สา ธุ